ยังพัดแฟนเก่าแชร์ยัง ถูกใจเฉยๆพัดแชร์แล้วเอาแชร์แล้วแฟนเก่าจะว่าไงแฟนเก่า จะติดต่อมาไหมคะ ไพ่บอกมีโอกาสติดต่อมานะ3 วันนี้อาจารย์ดูแค่ราย3 วันมีโอกาสติดต่อกลับมานะพัดนะ อ่ะกดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์เท่านั้นพวกเจ้าทั้งหลาย นะ เคใจแชร์แล้วน้อง ภายในอาทิตย์นี้จะมีเงินก้อนเข้ามาหรือเปล่า ไพ่บอกต้องรอต่อไปครับ3 วันนี้ครับ3 วันนี้ยังไม่มีเข้ามาผมดูแค่ราย3 วัน3 วันนี้เงินยังไม่มีเข้ามานะคุณน้องยังไม่มีเงินเข้ามาผมพูดจริงๆไม่โกหก3 วันนี้นะผมดูแค่ราย3 วันผมไม่ได้ดูเป็นรายอาทิตย์ นะ ก็เดี๋ยววันพฤหัสมาถามใหม่วันนี้คืออังคาร เดี๋ยวพฤหัสศุกร์มาถามใหม่แล้วกันผมดูแค่ราย3 วันไม่อยากดูไม่อยากให้อิทธิพลไพ่มันคุมไกลเกิน